เชิญอาจารย์เรืองยศเลยค่ะ
เรืองยศครับผมเรียนเชิญครับ
อาจารย์เรืองยศคณะกรรมการด้านดนตรีขอทดสอบไมค์เพื่อความเสถียรในการให้คะแนนและก็ รักษาสิทธิประโยชน์ของนักเรียนครับ ไมค์ต้องดังทุกตัว เช็คจากเครื่องเป่าครับที่ส่งรายชื่อมา วงนี้จะมี ทูบ้ามีบาริโทนด้วยนะ อ้าวขอเช็คอันโต้หนึ่งก่อนครับ อันโต้หนึ่งครับเป่าหน่อยน้อง โอเคอันโต้สองครับ เทเนอร์หนึ่งครับ